หมาคุณเอหมา
ครับผมเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
มองดู เคลียร์ มายิงแล้วครับ
เคลียร์ครับเคลียร์แล้วนะ เดินครับ เดินแล้วครับ
ระเบิดแล้ว อุ้ย ขึ้นแล้วออกวงได้แล้วนะ
ดึงครับดึงออกดึงยิงตัวแล้ว
กลับเลยครับ
ที่ launcher เลยครับคุณนุ
เคลียร์ครับกลับเลยครับ
ครับผม
launcher ครับกลับ launcher ครับคุณนุ launcher เลย เตรียมตัวยิงหน้าจอครับ
3ครับ3เคลียร์ครับ
4เคลียร์ครับ
4เคลียร์ครับ
เบอร์2เคลียร์แล้ว
ไม่อยากเพื่อนสุดท้ายครับ
ไปแล้ว
เพื่อนหนึ่งครับเพื่อนหนึ่ง
เคลียร์
ดอกไม้กุญแจ
A bunch of Black Tusk's experimental weaponry. We'll get a team to sweep the area and recover whatever they can.
ดับมือกุญแจ
กุญแจก็ไม่ drop
ดับมือ
drop ไหมอ่ะ โอ้ไม่ drop ให้ด้วยอ่ะ
โอ้ยไม่ได้อะไรเลย
เข้าเขียว
ย่อยกินกระจุยรอบนี้
อีดอก
เอื้อ
หมาป่า
เอาแคสเยี่ยมเลย
โอ้โห เยี่ยมเลย ขยะล้วน
เสื้อภูเขา
ๆมา
ภูเขามีฟ้าหนึ่งเหลืองหนึ่ง
อ๋อ ฟ้ามันแต้มอะไรครับคุณการ
เฮลครับ
เยอะไหมครับ
45,000
โอ้ผมขอครับ เอาไปเล่นคัส
ผมได้นี้มา armor เฮ้ยแชร์ได้แชร์ไม่ได้
แชร์แล้วครับ
อะไรอะอะไรอะไร
ทำไมผมแบบ
เอาครับ armor 30,000ครับผมอันนี้
อะไรอะอะไร
ทำไมไม่เห็น
โคตรเร็วเลยอะอาวุธวิ่งโคตรเร็ว
เห็นแค่แสงแสง
ไม่ได้เก็บ
จะเดินไปดู
มันไม่มีอยู่ในเรื่องนี้เอาไหมเนี่ยเอ้ยมันไม่มีอยู่จริงหรอก คือการที่เราเห็นนะ
ไม่สวยเลย
เอากล่องนู้นดีกว่า
อ่ะคุณวุฒิเอาไหม armor 30,000เมื่อกี้ได้ของคุณเอ เสื้อครับเสื้อ
ทิปสเปียร์
โอ้ไม่ได้
มือไพ่ผมขอนะครับใครโยนไว้เนี่ย
เอาครับวางไว้นั่นแหละครับเอาไป
ขอบคุณครับ
นี่เปิด
เสา8%นะครับเมื่อกี้
คุณเอิงเอาเปล่า
ฮะอะไรครับ
เปล่าเห็นคุณเอิงวิ่งมาชนผมคิดว่าจะเอา
ไม่มันรู้เฉยๆว่ามันคืออะไร
อ๋อถุงมือไพ่
มาครับใครเปิดได้เปิดเลยครับผม
เจดอกสุดท้ายไม่ดอกกระจกขาว เปิดแล้วไม่ได้เด้อ
เข้าห้องน้ำกัน
ใครเปิดก่อนครับ
เปิดได้ป่ะ เสียงมันจะเป็นยังไง
มันดังปิ้ง มันจะดังปิ้งเลยครับ
แดงวับ
ได้เปล่า เพราะว่า
เสียงต้อง
ทีวี
เสียงมันจะดังกว่าของทองครับ
โอเคแม่ง ตกใจเลยปิ๊งเหมือนกัน หน้ากากไพ่ครับ แม่งดังฟิ้งเหมือนกันตกใจเลย
เดี๋ยวขอดื่มเครื่องดื่มชูกำลังก่อนนะก่อนเปิด
โอ้เก็บไปทิ้งด้วยนะครับเก็บไปทิ้งด้วยครับเมื่อกี้เห็นครับ
เอ๋ ฟิ้งเหมือนกันแม่ง ฟิ้งเขียว
ดังปิ้งเลย
เขียวใช่ไหม
เอาฟิ้งหรอก
เยี่ยมมาดิเยี่ยม
ได้ครับ ได้เลยครับการเอ้ย
เรียบร้อย
เยี่ยม
ฮัลโหล
สายกิน
แข่งเปิดกับคุณเจกระบอกที่สี่ใครได้แบบนั้น
กินเลดบูก่อนเปิดนะ
ผมมาแล้วครับ
เดี๋ยวกินเลดบูตอนนี้เหรอครับ
ในเกม
ผมยังว่า
อาการเอานี้ไปเนี่ยเปิดได้อันนี้การเอาไป
กินตอนนี้จะไปนอนตอนไหน
ปลอบใจอาการเอาไป
เฮียมาเปิด
ฮัลโหลครับ
มา
เพียงเปิดดิ
ยังไม่ได้เปิด
ไม่มีใครเอาผมเอาไปย่อยนะ
ไหนอะไรเอาอะไร คือ อะไรวะยังไม่ทันดูเลยเอาไปละ
เพียงเปิดปิ้ง
เนี่ยดีนะคุณเก๋เนี่ยดี
ภาวนา
เวปอน
อามิตาพุทธ
มัน คุณวุฒิมันติดเหลืองมาไม่เอาเหลืองใช้ไม่ได้
เก็บ
เพียงได้ปะ
เงียบเงียบเงียบ
เงียบกิ๊บ
เฮ้ยถ่ายรูปอยู่นี่หมายความว่ายังไงเรื่องอะไร
ถ่ายรูปหน้าจอแน่เลยใช่ป่ะ
อีเกิลของใครนะ
นี่ ได้จริงด้วย
บอกแล้วว่าถ่ายรูป
ยืนใกล้ๆเลย
จัดไป
ใกล้
จัดไป
เอามายืนล้อมวงซิแล้วถ่ายรูปสิ
การแป๊บนึง
แชร์ก่อนเลยครับแชร์ก่อนเลยครับ
ใจจริงด้วย
อันนี้อะไรอันนี้เลย
เสาเหลืองเอาเสาเหลืองออกเอาเสาเหลืองออกเอาเสาเหลืองออก
คุณวุฒิเอาเรื่องออกคุณวุฒิ ไอ้
โอ้โห
เอาเสาเหลืองออกดิ
คุณตาได้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ผมขอถ่ายรูปไปก่อนผมถ่ายรูปไปก่อน